โอ้มาถึงหน้าร้านพี่เอกแล้วนะครับวันนี้ผมมาเย็นมากเลย มัวแต่ติดเข้าไปเดินด้านในนะฮะ เหมือนพี่เอกจะมี flowerhorn เป็นลูก F นะครับ เนี่ย ลักษณะคล้ายคลึงลูก F มากเลย แล้วก็มี flowerhorn แดงหนึ่งตัว อยากเข้าไปชมข้างในนะ <laughs> มันลึกจังเลย มีราคายังไงบ้างครับผม
ครับผม
มีราคาเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนั้นสามร้อยครับผม
สามร้อย
สองร้อยแล้วห้า
สองร้อยแล้วก็ร้อยห้าสิบ
ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าครับอาทิตย์นี้มันไม่มีของครับปลาขาดใช่
อ๋อ อ๋ออาทิตย์นี้ไม่มีของปลาขาดนะครับ
ของไม่ลง ปลาขาด
อาทิตย์นี้ไม่มีปลาพูดง่ายๆก็มีอยู่ไม่ไม่เยอะนะบอกอาทิตย์นี้ไม่มีปลาเลยปลาขาดต้องเป็นอาทิตย์หน้า เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างสองร้อยนะผมเห็นมุกสวยอยู่ นะผมเข้าไปดู <laughs> มันค่อนข้างจะอยู่ลึก นี่ตัวสองร้อยนะครับ ก็ลูก F แหละเนาะดูจากมุกจากอะไรแล้ว สองร้อยบาทชุดนี้ มีอยู่ สองสาม ตัวเองนะครับไม่ค่อยมีปลาพอดีอ่าน้องเขาบอก จึ๊บ อันนี้เป็น flowerhorn แดงสามร้อยบาทตัวเกือบฝ่ามือเหมือนกันนะเนี่ย สี่นิ้วกว่าได้อยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปดูข้างในต่อแล้วถ้างั้น สวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีครับ
วันนี้มีปลาโอ้ปลาลอกเต็มเลย
ครับ ปลาเล็กปลาเล็กต้องห้องพิติ๊กครับเพิ่งเข้า
อ๋อพี่ติ้งปลาเพิ่งเข้า
ตอนนี้จะเป็นไซส์ไซส์แบบไอ้สี่นิ้วแต่หัวหัวเด้งๆหน่อยครับ
อ๋อ
จะ ทยอยเอาเข้าครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้จะมีปีเมด ปลาที่เล็กกับพวกอโลน่าครับจะเข้าสองตัว
อ๋อ วัน
เลี้ยงเมดเลย
วันเสาร์นี้จะมีปลาเมดเข้าสองตัวไว้เลี้ยงกับโลวาน่าได้
ครับ
โอ้ตัวนี้สวยจังเลย เอฟ สอง กำลังเปลี่ยนน้ำพอดีเลย
ตัวนี้ตัวนี้มาใหม่ต้องตื่นอยู่ต้องตื่น
อ๋อตัวนี้มาใหม่
ครับ
ราคาหน้าหน้าตู้นี้ใช่ไหมครับ
ครับผมก็ค่อยๆคุยกันเรื่องราคา
อ๋อเป็น เอฟ สี่ นะครับปลามาใหม่ราคามาคุยกับพี่โอได้พี่โอบอก
ตัวนี้ พ่ออย่างกับตัวเมีย
อู้ท่อท่อเหมือนตัวเมียเลย
ใช่แต่เป็น เอฟ สาม นะครับตัวนี้
แต่ท่อมันเดือยเอ้าเดือยมันก็ไม่แหลมมากนะ
มันแปลก
แปลกๆใช่
ๆอยู่กับตัวเมีย หัวขึ้นอยู่กับตัวผู้หัวหาย
<laughs> อยู่กับตัวเมียหัวขึ้นอยู่กับตัวผู้หัวหาย
ครับ ก็เลยเอามาเอามาไล่กับไอ้ตัวกระพาตัวนี้ครับเพื่อเอาอัดหัวมันหน่อย
อื ม อืม โอ้ จ่ายแล้ว ไปแล้วตัวหนึ่ง
ครับพรุ่งนี้ครับหัวดอก
อืม
เอาไม่ขึ้นหรือต้องต้องให้ลูกค้าไปลุยต่อ ครับไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนตัวหรือเปล่า
อ๋อ อืม
ครับตื่น โยกมาแล้วมันตื่นหัวมันดอกครับ เดี๋ยวต้องรอดูลูกค้าอีกทีหนึ่งถ้าถ้าเขาไม่ชอบก็ค่อยหาเปลี่ยนตัว
อืม
ครับ
อืม อ๋อ พี่ติ้งปลาเพิ่งเข้าเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมสวยด้วย
สวยด้วย โอ้โอเคครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปต่อร้านพี่ติ้งกันเลย
ได้ครับได้ครับ
พี่โอบอกว่าพี่ติ้งปลาเพิ่งเข้าด้วยนะครับ โอ้ อ้าว แต่พี่ติ้งไม่อยู่ แสดงว่าเอาปลามาลงแล้วก็กลับนะครับ เหมือนเดิมพี่ติ้ง มีไหมไทยไซส์เล็กนะครับ สองตัว แล้วหัวเด้งๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ปลาร้านพี่ติ้งส่วนใหญ่ก็ rate จะอยู่ สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ หัวเด้งๆทั้งนั้นเลย จะเป็น flowerhorn นะครับ ชุดนี้ อ่า ไปดูด้านในกัน อ๋อมีตัวโชว์ อ้าว ตัวโชว์ติดจอง ตัวโชว์ติดจองแล้วนะครับ หัวอย่างใหญ่เลย ปลาประมาณสี่นิ้วกว่านะครับ มุกข้ามหัวหมดเลยนะครับ มาโชว์ตัวด้านหน้าหน่อย เห็นอย่างนี้ นึกถึงขุนศึกสมัยก่อนเนาะ ไม่รู้ว่าท่านใดยัง <laughs> พอจำได้ไหมครับ ปลาสมัยก่อนขุนศึกประมาณอย่างเงี้ย จองไปแล้วหนึ่งตัว หัวบานเป็นเห็ดเลยอะตัวจอง มุกดีหมดเลยนะครับ ตัวนี้มุกเคลือบติดเป็นแผ่นหน่อยนะ แต่ตัวเนี้ยกระจายสวย อ๋อ ตัวนี้มุกติดแดงด้วย ต่อมาด้านนี้เป็นปลาแดงนะครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์น แดง ส่วนตัวนี้เป็นแดงมุก ตัวเมียเขียนไว้เลย ไซส์สองนิ้วเองเนี่ย ตัวเมีย ด้านล่างโหแดงดีนะ อืมตัวนี้แดงแล้วมุกสวยมุกเดินลายเส้นสวยนะครับ แต่เส้นเล็กห่างนิดนึง เห็นช่องไฟชัดเจนเลย ตัวนี้ก็เส้นเล็กห่างอ่าคอกเดียวกันมั้งเนี่ย เหมือนกันเลย แต่ตัวเนี้ยน่าจะคนละคอกเพราะตัวเนี้ยจะเป็นมุกแผ่น บางตัวมุกเคลือบ เนี่ย แสดงว่ามีสองชุดนะครับมีชุดมุกกับชุดแดงนะครับ มีสองชุด ชุดมุกหัวก็ใหญ่ไม่แพ้ชุดแดงนะ แต่ละตัวนะ มุกสว่างเงาแบบนี้ก็น่าจะมีเลือดกำฟานะครับมีอยู่แล้วแหละผมว่า ก็น่าจะปลาประมาณ เอฟ สาม เอฟ สี่ นะผมคิดว่านะ น่าจะมีเชื้อไปพัฒนาต่อได้นะครับ มาย้อนกำฟาอีกที อ๋อถ้าเป็นยี่สิบสี่กั้นสามจะไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับ อืมตัวนี้ ไซส์สองนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับหัวเป็นลูกเลยใหญ่กว่าลูกแก้วอีก นี่นะฮะแล้วก็ไหมไทยเนี่ยผมว่ามันเป็นชุดเดียวกันกับปลามุกนี่แหละ อ่าเป็นชุดเดียวกันกับเนี่ยปลามุก เพราะสังเกตว่าเขาบางตัวเขาเคลือบข้างแล้วอ่ะ ก็น่าจะเป็นชุดเดียวกันนี่แหละนะฮะที่มีหลุดมาไหมไทยอยู่ประมาณสี่ตัวนี่ เนี่ยบางตัวก็เคลือบข้างเห็นไหมฮะ แต่ยังไม่เป็นไหมไทย อันนี้ก็คือหลุดมาเป็นไหมไทยเลย ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะปลาก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ ดูแล้วปลากระบะด้านหน้าไม่มีกันเลยนะครับน่าจะไม่มีของกันนะฮะ พอเมื่อกี้ถามก็บอกไม่มีของเลยปลาไม่เข้า ส่วนพี่ติ้งผมมาเย็นพี่ติ้งเพิ่งเอาปลามาลงพอดีเนี่ย <laughs> เราเลยทันได้เห็นนะครับมาเช้าสงสัยบางทีอาจจะไม่ได้เห็นชุดนี้นะฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ